สวัสดีครับสวัสดีคนด้วยนะครับผมผมเลนนะครับก็มาถึงซีซั่นที่ เจ็ด แล้วนะครับโคตรไวเลยนะครับผมรู้สึกเหมือนเมื่อวานเนี่ยเป็นซีซั่นที่แบบหนึ่งซีซั่นสองเองนะครับก็โอเคก็ในวันนี้นะครับผมผมคงยังไม่สามารถทำคลิปปืน Chopper ให้ได้นะครับเพราะว่าเลเวลผมเพิ่ง สิบสี่ เองนะครับเอ้ยไม่ใช่ Chopper ดิ Hades นะครับผมแหมพูดมาก็ผิดซะเลยนะครับ ก็น่าจะประมาณวันพรุ่งนี้อะไรประมาณนี้แหละนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงในภารกิจรายซีซั่นดีกว่านะครับผมในส่วนของ เซียน บี อาร์ นะครับผมนี่มันจะได้อาตัวปืน Type ยี่สิบห้า นะครับผมสกิน Moonlight Rime นะครับผมซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยผม ไม่ ได้ชอบมากนะครับผมปืนประเภทนี้คือปืนประเภท อ่ารูปร่างคงเดิมนะครับผมเพียงแค่เพ้นสีลงไปนะครับถามว่าสวยไหมสวยครับเพียงแค่ว่ามันไม่ใช่สไตล์ผมนะครับผมแต่มันสวยนะครับมันยังไงมันก็สวยนะครับผมโอเคนะก็ก่อนที่เราจะไปรีวิวปืนเรามาดูภารกิจกันก่อนดีกว่านะครับภารกิจนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับคือเล่นสามแมตช์ในโหมด บี อาร์ นะครับผมก็คือไปเล่นในโหมด Battle Royale สามรอบก็จะสำเร็จภารกิจช่องแรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับช่องที่สองนะครับล่อนกลางอากาศครบสองร้อยเมตรนะครับภารกิจนี้ผมแนะนำว่า ไปทำที่ Black Market ก็ได้นะครับผมแล้วก็สร้างฮอใช่ไหมฮะขึ้นไปที่สูงๆเลยนะครับผมแล้วก็บินลงมานะฮะรอ cooldown แล้วก็สร้างฮอต่อนะครับผมหรือสองนะครับไปลงที่ยานนะครับผมยานที่มันอยู่เหนือฟ้านะครับก็ลงเสร็จปั๊บโดดลงขึ้นโดดลงขึ้นโดดลงขึ้นวนแบบนี้เรื่อยๆก็จะสำเร็จภารกิจภายในตาเดียวได้นะครับผมโอเคนะภารกิจถัดไปเดินทาง หนึ่งพัน เมตรด้วยเฮลิคอปเตอร์ใน บี อาร์ นะครับอันนี้ผมแนะนำอยู่สองที่ด้วยกันนะครับที่แรกก็เป็น Black Market ที่เดิมนะครับผมสองก็เป็นยานนะฮะสาเหตุที่ผมแนะนำ Black Market เพราะมันอย่างผมบอกว่าสร้างยานได้เอ้ยไม่ใช่สร้างฮอได้นะครับผมเรียกฮอขึ้นมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะการันตีว่าเราลงยังไงเนี่ยก็ได้เฮลิคอปเตอร์แน่นอนนะครับส่วนยานก็มีเฮลิคอปเตอร์แน่นอนนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยแนะนำสองที่นี้นะครับท่านผู้ชมก็แค่ขึ้นไปขี่เฮลิคอปเตอร์นะครับปักหมุดประมาณสัก หนึ่งพัน เมตรนะผมให้ขึ้นเลขพันเนี่ยแล้วก็ขับฮอไปแค่นี้ก็สำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับภารกิจถัดไปนะครับผมใช้ทักษะอาชีพ Clown สิบ ครั้งในโหมด Battle Royale หรือ บี อาร์ นั่นเองซึ่งอันนี้ก็เรียกได้ว่าง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมก็แค่ใช้สกิล Clown นี้นะครับผมใช้ใน บี อาร์ สิบ ครั้งนะครับผมแนะนำว่าถ้าเป็นไปได้ก็ ไปตรงบริเวณจุดม่วงด้วยนะครับมันจะมีในส่วนของการอัปเกรดใช่ไหมทำให้เราสามารถใช้ได้ไวขึ้นนะครับผมในส่วนของสกิลเนาะก็จะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถกดได้ไวขึ้นนะครับผมก็กดไปสิบครั้งก็จะสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับภารกิจถัดไปนะครับผมถ้าทำภารกิจนี้เสร็จเนี่ยก็จะได้ Type ยี่สิบห้า Moonlight Rime ไปที่เรียบร้อยนะฮะภารกิจนี้คือเก็บอาวุธที่เราแต่งมาเองใน loadout จาก AirDrop ใน บี อาร์ สาม ครั้งนะผมก็คือในจุดเขียวๆนะครับเวลาเราเห็นกล่อง AirDrop นั่นเองนะครับไปเก็บอาวุธที่เราแต่งมานะครับผมโดยเราสามารถแต่งได้ในหน้า loadout นะผมมันจะอยู่บริเวณด้านล่างนะผมลองดูนะแล้วก็เลือกโหมด Battle Royale แล้วก็ จิ้มตรงบริเวณด้านล่างตรงรูปปืนนะผมแล้วก็แต่งปืนได้เลยตามใจชอบนะครับแล้วก็ไปเก็บในโหมด บี อาร์ สาม ครั้งนะผมก็คือสามารถจบได้ในตาเดียวนะครับด้วยการไปหากล่องเขียวนะครับรอกล่องเขียวสามกล่องนะครับผมแล้วก็ไปเอาปืนจากสามกล่องนี้ให้ครบนะครับซึ่งจริงๆแล้วท่านผู้ชมจะทำถึงแค่นี้ก็ได้นะผมแต่ผมขออธิบายไว้เผื่อใครอยากทำครบนะฮะต่อไปคือฆ่าแปดคนด้วยอาวุธที่เราแต่งมาเองใน loadout ใน บี อาร์ นะผมก็คือต่อจากภารกิจนี้เลยนะผมไปเก็บปืนมาจาก AirDrop นะครับแล้วก็ไปฆ่าคนแปดคนก็จะสำเร็จภารกิจนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับอันสุดท้ายนะผมคือติด top สิบใน Battle Royale สาม ครั้งนะผมก็คือเล่นยังไงก็ได้นะผมขอให้เราอยู่ในสิบคนสุดท้ายเพียงแค่นี้สามครั้งก็จะสำเร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคนะต่อไปนะครับผมเรามารีวิวสกินปืนกันดีกว่านะครับผม Moonlight Rime ใช่ไหมฮะอ่าก็โดยส่วนตัวนะครับผมบอกตรงว่า ถามว่าสวยไหมมันมันก็สวยอยู่นะครับตรงที่อะไรรู้ไหมครับตรงที่ว่ามันอาแสงสีฟ้าของมันนะผมบริเวณส่วนสีฟ้าเนี่ยมันค่อนข้างจะสว่างไสวมากเลยนะครับเห็นไหม มันมันเลยทำให้ตัวปืนเนี่ยสวยนะครับเพราะว่ามันตัดกับในส่วนของที่ เป็นลายของมันด้วยนะครับนี่นะฮะจังหวะ reload คือจังหวะสวยงามที่สุดแล้วนะครับผมของ camo เอ้ยไม่ใช่ของ skin อันนี้นะครับผม นี่นะครับโอ้โห โอเคนะครับผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับแต่ว่ามันยังไม่โดนใจผมเท่าไหร่นะครับที่สำคัญคือทำไมมันเป็นปืน Type ยี่สิบห้าอีกแล้วอ่ะปืนกระบอกอื่นก็ได้ไหม <laughs> Type ยี่สิบห้านี่คือมาเยอะไปนะครับผมผมพูดตรงๆโอ้แล้วตัวปืนเนี่ยมันไม่ได้ถูก buff มาหนักหน่วงอะไรเลยนะครับผมไม่เคยถูก buff หนักหน่วงอะไรเลย แย่มากแย่แย่มากมันเอามันเอา skin มาแบบหืมเรียกว่าไงครับผมเหมือนตัวเกมไม่อยากให้เรามี skin ปืนของปืนดีๆบ้างนะครับผมก็พอจะเข้าใจในส่วนของการตลาดว่าเขาก็อยากให้แบบ ไปซื้อ Battle Pass กันอะไรอย่างนี้แต่มันก็แบบ น้อยใจนิดหน่อยนะครับโอเคเราเรามาพูดถึงตัวปืนกันดีกว่านะครับเวลาสไลด์โอเค ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าเวลาสไลด์เนี่ย มันเห็นปืนใกล้ขึ้นใช่ไหมก็ถือว่า แสงสีก็ยังโอเคอยู่นะครับไม่ได้เปลี่ยนไปอะไรมากนะครับ แล้วก็ ตัวปืนนะครับผม โอเคผมบอกตรงว่ายิงยังไงก็ต้องยิงแบบซูมนะครับผมยิ่งเป็น Type ยี่สิบห้ายิงแบบซูมมันคุ้มกว่านะฮะซึ่งผมว่าเขาเหมือนทำการบ้านมาดี <laughs> ซึ่งสำหรับผมผมรู้สึกว่าเขาทำการบ้านมาดีนะครับผมในเรื่องของการซูมเนาะเพราะเนี่ยพอซูมปั๊บมันทำให้ปืนเนี่ยดูโดดเด่นเป็นสง่ามากเลยนะครับ แล้วพอแล้วด้วยความที่อัตราลั่นกระสุนมันสูงใช่ไหมมันยิงแป๊บๆเนี่ยกระสุนก็หมดแหละแล้วเราก็ต้องมา reload ดูหน้าตามังกรตัวนี้โอ้ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับผมถามว่าสวยไหมสวยนะครับผมนี่นะฮะจังหวะซูมคือสวยมากสวยกว่าจังหวะแบบนี้อีกนะครับผมพูดตรงโอ้โหจังหวะซูมเนี่ยสวยจริงโอเคผมผมเริ่มรู้สึกว่าอยากใช้มันละ <laughs> เริ่มเริ่มรู้สึกอยากใช้มันแล้วโอเคมันสวยจริงนะครับผมเวลาซูมเนาะ แต่พอถอนซูมปั๊บมันก็แบบไม่ค่อยถูกจริตโอ้โหเวลา reload โอเคถูกจริตเอาไปเลยนะครับผมคะแนน <laughs> เอาคะแนนไปเลยนะครับตอนแรกผมกะว่าจะให้ประมาณสักแบบ หกเต็มสิบอ่ะตอนนี้ผมให้สักเจ็ดเต็มสิบก็ได้ครับอ่ะโอเคข้อหาที่มันแบบซูมและสวยดีนะครับผมในเรื่องของแสงสีนะครับโอเค แล้วก็ในเรื่องของการ reload นะครับสวยงามมากนะครับผมโอเคนะลายค่อนข้างจะสวยงามเลยนะครับผมนี่ดูอีกรอบ โอเคนะครับต่อไปเราไปดูในส่วนของของแต่งปืนกันดีกว่านะครับว่าควรจะแต่งปืนยังไงดีนะครับผมไปดูกันเลยในส่วนของของแต่งนะครับชิ้นแรกเลยที่ขาดไม่ได้คือ magazine นะครับ magazine เนี่ยต้องติดตั้ง stopping power reload นะครับสาเหตุคืออะไรรู้ไหมครับสาเหตุคือถ้าเราไม่ติดตั้งไปเนี่ยเราจะไม่สามารถสังหารศัตรูภายในสี่นัดได้นะครับผมเราต้องใช้ห้านัดในการสังหารศัตรูนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเลยนะโดยส่วนตัวผมผมต้องการให้มันจบเพียงแค่สี่นัดนะครับผมและที่สำคัญคือเราใช้ Type ยี่สิบห้าในรูปแบบของการบุกในระยะกระชั้นชิดอยู่แล้วด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งจำนวนกระสุนที่เราสังหารศัตรูน้อยมันก็ยิ่งดีใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติใครจะไปติดตั้งอันอื่นก็ได้นะครับผมไม่ไม่ได้ผิดนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับสไตล์รูปแบบของแต่ละคนนะครับอันนี้เป็นสไตล์รูปแบบผมเนาะโดยข้อเสียคือแรงดีดแนวตั้งนะครับจะเพิ่มมาถึง แปดจุดห้า เลยระยะเวลาเล็งยิงจะบวกแปดนะครับระยะเวลา reload ก็จะบวกสามซึ่งระยะเวลา reload เนี่ยไม่ค่อยได้ส่งผลมากเท่าไหร่นะครับผมไม่ต้องกังวลไปนะแล้วก็ในเรื่องของแรงดีดแนวตั้งอันนี้คือส่งผลแล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องหาของแต่งที่จะมาช่วยลบกลบในเรื่องนี้ได้นะครับผมแล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงด้วยนะก็จะมีผลเหมือนกันนะครับผมโอเคนะเราไปดูในส่วนของของแต่งชิ้นถัดไปที่จะมากลบข้อเสียของตัว magazine นี้กันดีกว่านะครับของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของใต้ลำกล้องนะครับเป็น Strike Force Grip นะครับผมติดตั้งมาตลอดและก็ยังติดตั้งมาถึงปัจจุบันนะครับเพราะว่ามันดีงามมากๆเลยพอลดทั้งแรงดีดแนวตั้งแล้วก็เพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับผมโดยข้อเสียมันจะไม่เพิ่มในเรื่องของระยะเวลาเล็งยิงเลยนะมันจะลดแค่ความเร็วที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ความเร็วที่ขณะเล็งอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งความเร็วที่ขณะเล็งอันนี้ผมต้องเคลียร์ว่ามันไม่ได้ส่งผลอะไรมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันนะแล้วก็คนเรื่องของความเร็วเคลื่อนที่อันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจมันมากเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเราไม่ได้ต้องการความเร็วมากขนาดนั้นนะครับเพราะว่ายังไงก็ตามแต่ Type ยี่สิบห้าก็ยังเป็นปืนในตระกูล เอ อาร์ หรือ Assault นั่นเองนะครับผมโอเคนะของแต่งชิ้นถัดไปนะครับเราจะเป็นในเรื่องของการลดระยะเวลาเล็งยิงกันบ้างแล้วนะครับผมของแต่งชิ้นถัดไปผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของเลเซอร์นะครับ เลเซอร์นะครับผมแนะนำเป็น โอ ดี เอ็ม ซี Laser Tactical นะครับที่ที่หนึ่งจะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับผมสองคือเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงนั่นเองนะครับจะทำให้การซูมยิงของเราเนี่ยแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ใช้บุกจะไม่ค่อยมีปัญหาในระยะใกล้เท่าไหร่นะครับผมแต่เราเผื่อไว้ในระยะกลางเผื่อเจอศัตรูเราก็ยังจะได้พอสู้ได้นะครับโอเคนะซึ่งไอ้ตรงนี้แหละนะครับมันพ่วงไปยังของแต่งชิ้นถัดไปนะครับ ของแต่งชิ้นถัดไปนะครับผมแนะนำว่าเป็นในส่วนของลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำเป็น เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel นะครับเพื่อที่เราจะเพิ่มระยะ damage ให้สามารถพอสู้กับศัตรูในระยะกลางได้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันเพิ่มในเรื่องของความแม่นยำเมื่อเล็งยิงมาด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าโอเคนะครับทำให้ตัวปืน Type ยี่สิบห้าของเราในตอนนี้เนี่ยสามารถเข้ากระชั้นชิดศัตรูได้และก็ยิงสู้กับศัตรูในระยะกลางได้นะครับแต่แน่นอนก็มีข้อเสียเหมือนกันถ้าสมมติว่าใครที่รับแรงดีดไม่ไหวก็จะยากนิดนึงนะครับผมโอเคนะโดยข้อเสียคือเรล่าเล็งยิงเพิ่มมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้ผมขอบอกตรงว่ามันจะส่งผลนิดๆหน่อยๆนะครับจะไม่ได้ส่งผลมากขนาดนั้นนะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ถามว่ามันเยอะไหมเอาจริงๆคือมันเยอะและเห็นผลต่างไปนิดนึงนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าถ้าสมมติแลกมากับการที่ตัวปืน Type ยี่สิบห้าสามารถยิงในระยะกลางได้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะคุ้มนะครับผมการให้เราเสียเวลาไปจึ้งหนึ่งนะครับผมแลกกับการให้เราเพิ่มระยะตัวเราให้มากขึ้นนะครับโอเคนะครับของแต่งชิ้นถัดไปถัดจากลำกล้องปืนนะครับของแต่งชิ้นสุดท้ายเนี่ยใครจะติดกล้องเล็งก็ติดตั้งได้เลยนะครับผมแต่ผมจะไม่ค่อยแนะนำเพราะว่าตัวปืน Type ยี่สิบห้าเนี่ยเป้าปืนมันไม่ได้ยากขนาดนั้นและที่สำคัญคือเราใช้ในการบุกระยะกระชั้นชิดนะครับการบุกระยะกระชั้นชิดผมจะไม่แนะนำให้ติดกล้องเล็งเลยนะครับเพราะมันจะเป็นการซูมภาพไปหนึ่งขั้นนะครับมันทำให้เราสามารถหาศัตรูได้ยากขึ้นนิดนึงนะครับอันนี้โดยส่วนตัวนะครับผมโอเคนะแต่ถ้าสมมติใครไม่ติดกล้องเล็งก็พันท้ายเลยนะครับผมแนะนำเป็น อาร์ ที ซี Steady Stock นะครับที่จะเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอีกนั่นเองนะผมอีกระดับหนึ่งเลยแล้วก็ลดแรงดีดแนวนอนด้วยนะครับถ้ากับว่าตอนนี้เนี่ยจะมีก็แค่แรงดีดแนวตั้งนะผมขอเพียงเราคุมได้เนี่ยเราสามารถเคาน์เตอร์ศัตรูในระยะกลางได้นะผมแล้วก็ใช้โบนในระยะประชิดได้เช่นเดียวกันนะครับโดยข้อเสียคือความเร็วที่ขนาดเล็งลดลงไป สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งความเร็วที่ขนาดเล็งไม่ได้ส่งผลใดๆเลยอย่างที่ผมอธิบายไปนะครับสามารถติดตั้งได้เลยนะครับผมโอเคนะครับก็อันนี้ก็คือทั้งหมดของอุปกรณ์ทั้งห้าชิ้นพร้อมอธิบายนะครับว่าสาเหตุทำไมถึงติดห้าชิ้นนี้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับท่านผู้ชมแต่ว่าก่อนจะจากกันไปฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับผมอ่านแล้วตอบทุกคอมเมนต์เลยนะฮะแล้วก็สมัครสมาชิกกันมาได้นะผมเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะครับจะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณนะขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงๆแล้วนะผมเจอใหม่คลิปหน้านะครับ Adios นะบุย
誰も見えはしない。誰も追えやしない。天の声まだ見えぬ鬼と目を伏せた。